ครับสวัสดีครับ พบกับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่อำเภอโนนไทยนะครับตำบลโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะพาไปดูที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับทำไร่นาสวนผสมได้นะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 3 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เป็นที่ดิน ว่างเปล่านะครับสำหรับสร้างบ้านนะครับมีไฟฟ้าถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอมาตามถนน เส้นโนนไทยขามสแกแสงนะครับ ห่างจากถนนดำเส้นนี้ไปประมาณ600 เมตรนะครับจะถึงแปลงที่ดินของเรา ที่ดินของเราที่จะพาไปดูในวันนี้นะครับอยู่ในพื้นที่บ้านโนนพริกนะครับตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ห่างจาก เซ็นทรัลโคราชนะครับมาประมาณ30 กิโลเมตรนะครับ อยู่ห่างจาก เทสโก้โลตัสนะครับของอำเภอโนนไทยมาประมาณ 3.6 กิโลเมตรนะครับ สำหรับตลาดนะครับจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนเชื่อมระหว่างอำเภอโนนไทยกับอำเภอขามสแกแสงนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่บริเวณ ฝั่งขวามือนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวลงไป บริเวณแปลงที่ดินนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ600 เมตรนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านนะครับกว้างประมาณ4 เมตรนะครับถนนเส้นนี้ มีไฟฟ้าผ่านด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเรียบร้อยนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนคอนกรีตนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป อีกประมาณ 300 เมตรนะครับ เราจะเลี้ยวบริเวณเสาไฟฟ้านะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับเข้าไปอีกประมาณ 300 เมตรนะครับจะเป็นถนน ลูกรังผสมหินคลุกนะครับ ถนนเส้นนี้กันไว้ประมาณ 5 เมตรนะครับ เราจะขับรถตามแนวเสาไฟฟ้าเข้าไปนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ติดกันกับแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับที่ดินของเราจะอยู่บริเวณ เสาไฟฟ้าที่อยู่ด้านหน้านะครับ ยาวตามถนนไปอีกประมาณ2ช่วงเสาไฟฟ้านะครับมีหน้ากว้างติดถนนประมาณ70 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงดูบริเวณรอบๆแปลงที่ดินนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณลุงนะครับที่อยู่บ้านติดกับแปลงที่ดินของเรานะครับพาเดิน ชี้แนวเขตนะครับแปลงที่ดิน บ้านของคุณลุงจะเลี้ยงวัวไว้นะครับอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ บริเวณที่ผมกำลังชี้อยู่นี้จะเป็น ถนนที่ใช้ร่วมกันกับของคุณลุงนะครับ เป็นที่ดินของหลานของคุณลุงเองนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะมีหน้ากว้างติดถนนเส้นนี้นะครับยาวตามแนวเสาไฟฟ้าประมาณ2ช่วงเสาไฟฟ้านะครับ หน้ากว้างประมาณ70 เมตร ด้านหน้าจะกว้างนะครับด้านหลังจะแคบนะครับแคบค่อยๆแคบลงไปเล็กน้อยนะครับ บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับจะเป็น เนินนะครับจะเป็นที่สูง สามารถถมดินเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะ สร้างบ้านนะครับสร้างที่อยู่อาศัยได้ บริเวณด้านหน้าที่เราเห็นจะเป็น ยุ้งเก็บข้าวเปลือกนะครับของคุณลุงนะครับคุณลุงจะรื้อออกให้นะครับ จะมีแนว รั้วไม้ไผ่นะครับ แนวรั้วไม้ไผ่ที่ทางคุณลุงได้ ทำไว้นะครับสำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นของหลานคุณลุงคุณลุงได้ ดูแลไว้ให้นะครับแนวเขตที่ดินนะครับด้านนี้จะอยู่ บริเวณ ทางแยกนะครับจะมีเสาคอนกรีตปักอยู่นะครับ ตรงเข้าไปตามแนวต้นไม้เลยนะครับที่ดินของเรา ถัดจากแนวต้นไม้ไปจะเป็นแนวรั้วไม้ไผ่นะครับ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่เกือบ7ไร่นะครับขาดอีกแค่6ตารางวาแค่นั้นเองนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ6ไร่3งาน94ตารางวา ขาดอีก6ตารางวาจะครบ7ไร่นะครับ สำหรับน้ำประปานะครับคุณลุงแจ้งว่าอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ300เมตรนะครับบริเวณถนนคอนกรีตนะครับ ทางแยกนะครับจะมีแนว ท่อน้ำประปานะครับ ด้านหน้าจะมีสระเล็กๆนะครับลูกหนึ่งนะครับสำหรับ คุณลุงเลี้ยงสัตว์นะครับ เป็นสระน้ำตื้นๆนะครับ บริเวณนี้คุณลุงใช้เลี้ยงสัตว์นะครับไม่ได้ทำนานะครับ ที่ดินบริเวณรอบๆของชาวบ้านก็จะทำนาข้าวหอมมะลินะครับเป็นข้าวนาปี พื้นที่บริเวณนี้นะครับจะเป็นถนนที่ทางคุณลุงนะครับ กับที่ดินของหลานนะครับได้ กันเป็นถนนใช้ร่วมกันนะครับ กว้างประมาณ4เมตรนะครับ เป็นถนนส่วนบุคคลที่ใช้ร่วมกันกับของคุณลุงนะครับ ด้านนี้จะเป็นที่ ถมดินไว้บ้างแล้วบางส่วนนะครับด้านหน้าจะ ค่อนข้างสูงกว่าด้านหลังนะครับ ถนนจะมาบริเวณนี้เลยนะครับเป็นถนนที่ทางคุณลุงได้ ทำไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันกับแปลงที่ดินของหลานนะครับ ถมไว้เป็นแนวเส้นตรงเลยนะครับตรงเข้าไปยัง บริเวณด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับ ไม่ได้ทำเป็นถนนสาธารณะนะครับทำเป็นถนนที่ใช้ร่วมกันนะครับ กว้างประมาณ4เมตร ฝั่งซ้ายมือจะเป็นแปลงที่ดินของคุณลุงนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นของหลานนะครับที่ต้องการขาย แปลงนี้ตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 220,000 บาทนะครับขายยกแปลงนะครับไม่แบ่ง บริเวณแนวเขตอีกด้านหนึ่งนะครับที่เรามองเห็นแนว รั้วไม้ไผ่นะครับจะมีแนวรั้วไม้ไผ่ที่คุณลุงได้ทำไว้ตลอดทั้งแนวเลยนะครับ แนวเขตแปลงที่ดินสามารถ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ การเช็คตำแหน่งแปลงที่ดินนะครับสามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันของกรมที่ดินได้นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับ คุณลุงจะพาเราเดินไปชี้เขตบริเวณด้านท้ายแปลงนะครับ ถนนที่ทำร่วมกันไว้นะครับจะอยู่บริเวณด้านหน้าของคุณลุงนี้นะครับ สำหรับแนวเขตที่ดินของเราจะอยู่ ถัดไปอีกนะครับจะเลยถนนไปอีก ประมาณสัก 70-80 เมตรนะครับจะมีแนวต้นไม้อยู่ด้านท้ายนะครับ ตามแนวคันนาไปนะครับที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆนะครับจะมีต้นไม้ เรียงอยู่ 4-5 ต้นนะครับจะเป็นแนวเขตด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถขอพิกัดนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ได้นะครับ สามารถเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับมาก็จะเจอคุณลุงนะครับพาชี้แนวเขตที่ดินนะครับ สอบถาม ที่ดินนะครับสอบถามขอบเขตของที่ดินจากทางคุณลุงได้นะครับคุณลุง บ้านอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเรานะครับ ด้านท้ายแปลงที่ดินจะมีสระน้ำหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูบริเวณ สระน้ำที่อยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับแนวเขตที่ดินของเราจะอยู่ ติดกับ ฝั่งสระน้ำเลยนะครับ จะมีแนวต้นไม้นะครับอยู่ริมสระน้ำนะครับจะเป็นแนวเขตที่ดินของเรานะครับ มีเสาไม้ปักอยู่บริเวณต้นสะเดานะครับที่เราเห็นเป็นพุ่มๆอยู่ด้านหน้า สระน้ำด้านหลังเราสามารถขยายให้กว้างนะครับและลึกกว่าเดิมก็ได้นะครับเพื่อที่จะใช้เก็บน้ำสำหรับทำการเกษตรในช่วงฤดูฝนได้นะครับ สามารถนำดินนะครับจากการขุดลอกสระนะครับที่อยู่ด้านหลัง ย้ายดินที่ได้นะครับไปถมบริเวณด้านหน้านะครับเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยได้นะครับ บริเวณนี้ เหมาะที่จะ เก็บไว้ทำนาข้าวนะครับ ปรับปรุงเกรดเกลี่ยนะครับไว้ทำนาข้าวหอมมะลิได้นะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวได้นะครับ บริเวณทางเข้าที่เราเลี้ยวเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมสังเกตได้ว่า เป็นสวนมะขามเทศนะครับของชาวบ้านได้ปลูกไว้ข้างทางนะครับยาวตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ที่ดินบริเวณนี้ น่าจะปลูกไม้ผลได้นะครับ ส่วนพื้นที่บริเวณนี้คุณลุงเก็บไว้ ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่คือบริเวณแนวคันดินนะครับที่ทางคุณลุงได้ทำไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นทาง ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับไม่ได้เป็นทางสาธารณะนะครับ ด้านท้ายแปลงที่ดินของเราจะมีความกว้างประมาณ 40 เมตรนะครับอยู่ติดกับ แนวสระน้ำที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถตรวจสอบพิกัดนะครับตำแหน่งของแปลงที่ดินได้จากเลขโฉนดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะมาปรับปรุงนะครับมาพัฒนานะครับที่ดินแปลงนี้ราคาไม่แพงนะครับ ขายในราคาไร่ละ 220,000 บาทนะครับขายยกแปลงนะครับ เนื่องจากเจ้าของที่ดิน มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับ ด้านหน้าเป็นถนนหินคลุกนะครับผสมกับถนนลูกรังนะครับ ส่วนถัดจากแปลงที่ดินของเราไปก็จะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับเป็นของชาวบ้าน บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็น ไร่นาของชาวบ้านนะครับ นี่นะครับคือบริเวณพื้นที่ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ จะเป็นเนินค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะถมดินเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ สำหรับสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ แปลงนี้สามารถทำเป็นสวนเกษตรได้นะครับทำเป็นโคกหนองนาได้นะครับ อยู่ห่างจากถนนดำนะครับเส้น โนนไทยขามสแกแสงนะครับมาประมาณ600 เมตรนะครับห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอโนนไทยมาประมาณ3 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับจะมี เทสโก้โลตัสอยู่ ห่างไปประมาณ 500 เมตรนะครับจากตัวที่ว่าการอำเภอ นี่นะครับคือถนนทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับบริเวณนี้จะเป็นบ้านคุณลุงนะครับอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ ด้านหน้าค่อนข้างกว้างครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถขอพิกัดนะครับเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราได้นะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับซึ่งเป็น เบอร์ ID Line ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ